สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้านนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตก ทั้งคืนนะคะจริงเนาะไฟก็ดับนะตอนนี้โคกหนองนา ไฟดับทุกจุดเลยนะคะ เราก็จะไปทางนี้ จะพา เอฟ ซี ไปดู ป่าสวนผักเรานะที่เราปลูกไว้นะ ฝนตกแล้ว ก็น้ำ นี่นะว้าว นี่นะคะคลองไส้ไก่ นี่ฮะฝนตกนี่น้ำก็จะไหลไปนี่นะคะตี สวยงามนะคะไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะโคกหนองนา โคกหนองนาเราไม่ต้องกลัวน้ำท่วม อ่ะนี่นะคะ พวกเราทำด้วย ปรับทิวทัศน์สวยมากเลยนะคะตีเคลียร์ทุกอย่าง อนาคตข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น อ่า ที่ว่างเปล่านะคะทำให้มันสวยสะอาดนะคะที นี่นะคะนี่นะ สีมือพวกเราทำ นี่นะคะคลอง ขุดใหม่นะคะสีมือลุงช่างนะคะปรับคลอง ดูให้สวยนี่นะคะ โอ้ยฝนตกเลยนะเราปลูกเสร็จแล้วฝนก็ตกเลยนะคะโอ้ยนี่นะ ก็อะไรดูสะอาดสะอาด นะ ก็เราลอง เดินดูนะคะว่า เห็ดเฟืองจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะคะปีเนาะ น่าจะขึ้นนะ ถ้าเราแหวกดูอาจจะมีก็ได้นะ อืมนี่ค่ะปี ไม่มีนะตี ไม่มี ถ้าแดดร้อนๆมันอาจจะขึ้นนะ ไปเราไปดูป่ามะเขือเราดีกว่านะตี โอ้นะฮะ น้ำมาทำไร่ทำนา นะคะ โอ้นี่นะคะ นาข้างบ้านป้าอ้วนนะคะจี นี่ฮะ หลังบ้านทิวทัศน์สวยงาม นี่นะคะ มือเรา นี่ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะ ใส่ปุ๋ยมันก็ จะออกดอกนี่นะคะนี่เราจะเอาปุ๋ยยูเรียมาใส่นะคะจี นี่ เราก็ได้เก็บกินเรื่อยๆนะคะจี นี่นะลูกมะเขือนะคะเราก็จะได้กินเรื่อยๆนะคะจีเขาก็จะออกดอกเรื่อยๆนะนู่น ได้กินเยอะนะคะจี นี่นะคะ ก่อนนี้ ขี้หญ้าสูงมากเลยเนาะเราก็ได้มา มาเก็บ โอ้มะเขือเยอะมากเลยต้นนี้ เยอะเยอะเยอะ นี่นะคะดอกเขาก็จะออกเรื่อยๆนะเราใส่ปุ๋ย ดอกออกเรื่อย ว้าวมองไปทางไหนก็ ดอกสีม่วงนะคะจี ก็ตรงนี้ก็มีคลองนะ คลองรับน้ำนะ มาจากข้างบนนี่นะคะจีเนาะ ถ้าน้ำไหลมาตรงนี้ก็ก็จะมีคลองหลังบ้านไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่นะ คลองไปนู่นนะคะจีคลองไปนู่น ถ้าเขาล้นนามาเนาะ มันก็จะมาฝั่งนี้ เนี่ย มะเขือเริ่มติดลูกเยอะแยะเลยนะคะไอตี ก็ได้กินบ่อยนะ เนี่ยเดี๋ยวสองอีกวันสองวันมาเก็บก็ได้กินอีก อืม นี่นะคะตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้อ่ะ แต่ป้าชาวบ้านก็จะมาถางนะถางถางถางแล้วก็ อ่าจะปลูก ให้มันเต็มตรงนี้เลยนะคะตีผักสวนครัวเนาะ ถ้าวันนี้ อ่าฝนมันตก ฝนมันตกทั้งนี้นะเพราะว่าเราทำงานกันไม่ได้นะคะตีเราก็จะมาอ่าปลูกผัก ปลูกผักกิน รั้วรั้วหลังบ้านบ้านป้าอ้วนนะ ป้าที่บ้านก็ได้เอา กะเพราแดงนะกะเพราแดง ไปปลูกหลังบ้านป้าที่บ้านนะ โห เอฟ ซี เออ แบบหน้าฝนนะงามมากเลยอืม งามงามจริงๆ ลุงช่างมาทำอะไรเนาะ นี่นะคะบรรยากาศ ฝนฟ้าครึ้มนะคะพี่ ฝนฟ้าครึ้ม นี่นะคะ น้ำ ไหล มีปลาก็ดีเนาะ เราจะพา เอฟ ซี ไปเดิน บนถนน เป็นด้านหน้าของปู่นะคะ เอฟ ซี ว้าว นานๆได้ออกมาถ่ายคลิปด้านหน้านะ นี่นะ สวยมาก ศาลาบัวชมพูนะคะ เอฟ ซี ก็จะล้อมรอบ ด้วยต้นตะขบนะ ต้นตะขบไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าป้าดาปลูกหรือเปล่านะหรือมันขึ้นเองเนาะ ไม่แน่ใจนะโตเร็วมาก โตเร็ว น้ำยังไม่เต็มคลองนะตี นี่นะ เพราะว่าน้ำยังมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้ก็จะมี อ่า เขาเรียกแถวบ้านป้าแถวบ้านเรียก ใบเงินใบทองนะคะตีแล้วก็อ่าต้น เตยนะป้าดามาปลูกไว้ตรงนี้ เตย นี่แหละป้าที่บ้านก็ปลูกไว้แบบนี้แหละ ต้นเดียวแบบนี้แหละแล้วมันก็งามนะ มันได้น้ำมันก็จะงามนะต้นเตยนะเนี่ยสีลุงก็จะอยู่ได้นานมาก นี่นะ อ๋อนี่คงคงจะสุดแล้วล่ะ เนาะนี่ถ้าไม่สุดมันก็จะเป็นงอนออกมาแบบนี้นะ นี่ยังไม่สุดนะคะ เอฟ ซี ยังไม่สุด หงอนยังไม่สุด คูณสายลุง อ่า ตั้งแต่ก่อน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 อ่าสงกรานต์เนาะเมษาเนาะมันออกก่อนนะคะดูความยาวดู ความยาวของเขา ยาวมายาวมายาวมาโอ้โหนี่นะ นี่ก็คง คงจะสุดแล้วนะคะ เอฟ ซี เนี่ยสุด ถ้าไม่สุดมันก็จะเป็นแบบนี้นะ มันก็จะออกดอกมาเรื่อยๆนะคะอืมป้าที่บ้านเคยไปเห็น อ่าที่ ที่ไหนนะขี่รถไปเนาะก็โอ้โหดอกเต็มเลยนะคะจี ดอกเต็มเลย คลิปนี้ก็ เดินชมนะคะเดินชมนะหลังฝนตกนะ บรรยากาศที่โคกหนองนาเนี่ยค่ะยังครึ้มอยู่นะคะยังครึ้มครึมอยู่นะคะตีเนาะ ก็นี่นะวันก็วันนี้ พวกเราก็ไม่รู้ว่าลุงช่าง จะพาทำอะไรนะคะตีเนาะ ก็ มารีวิว แถวที่เราทำงานไว้เมื่อวานนี้เนาะ นี่แหละค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ผลิตภัณฑ์มนโอมโฮมซับนะคะตีเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ห้านาทีนะคะดูให้ป้าท้ายบ้านสักห้านาทีนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ